สวัสดีจ้า มาพบกับพลอย and Dan in UK นะจ๊ะ มื้อนี้เลิกงานแล้วจ้าวันเสาร์มื้อนี้ เลิกงานมากับสภาพเป็นจั่งซี้ละจ้าอันวันศุกร์นั่นพายุเข้าแม่นบ่จ้าคืนเดียวพายุเข้าคืนเดียวแล้วก็เซาแล้วแต่ว่าก็ยังมีลมหน่อยนึงแล้วก็ ลมจ้าบ่ฝนบ่ตกลมหน่อยนึง มีแดดอยู่มื้อนี้ อันแต่ว่าวันศุกร์นั่นพายุเข้าแรงเข้าเบิดมื้อเลยลมแรงมื้อนี้ไคแน่ละจ้าวันเสาร์ไปเฮ็ดงาน ตอนแรกไปเฮ็ดงานนั่นนึกว่าสิบ่มีลูกค้าเด้จ้าเพราะว่าวันศุกร์นั่นร้านแถวในเมืองเพิ่นปิดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นั่นยากเบิดมื้อจ้าบ่ได้พักเลยมื้อนี้ บ่ได้นั่งพักเลยยืนเบิดมื้อยืนเฮ็ดงาน มาฮอดบ้านแล้วก็ แฟนเพิ่นก็อัน ทำความสะอาดเด้จ้ะ มาเห็นเบิ่งเพิ่นสิทำความสะอาดข้างหลัง ทำความสะอาดเบิ่งพลอยสิให้เบิ่งพุ่นน่ะจ้ะเพิ่นดูดฝุ่น ทำความสะอาด ทำความสะอาดจัดของพอได้จ้ะเบิ่ง ทำความสะอาด ไคแหน่พลอยเมื่อยพลอยเลิกงานมาเพิ่นอันทำความสะอาดซอย ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดกาแฟเด้อจ้ะ ไคอยู่มีคนเฮ็ดให้กิน
Yeah.
เพราะว่าเลิกงานมากะเมื่อยเนาะจ้ะบ่อยากเฮ็ดหยังเลยพลอยเมื่อย ทำอะไรเนี่ย
ทำกาแฟให้ที่รัก
เหรอ
ใช่
ทำกาแฟร้อนนะ เนี่ยจ้าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดกาแฟพลอยซื้อเครื่องอันกาแฟ ซื้อเครื่องกาแฟแบบเครื่องน้อยแล้วจ้ะมาเฮ็ด พ่อศรีเรือนเด้จ้ะเนี่ย พ่อศรีเรือนบ่แม่นแม่ศรีเรือนได้พ่อศรีเรือน ทำความสะอาดเฮ็ดกาแฟเด้อจ้ะเบิ่งเพิ่นกำลังสิเฮ็ดกาแฟ เอาใส่แบบนั้นเหรอ ไม่เห็น ใส่แบบนั้นใส่ผงแล้ว นี่ก็ใส่เครื่อง ใส่เครื่องเข้าไป นั่นไงแก้ว น้ำกาแฟมันก็ไหลออกมาจ้ะอันกาแฟสดจ้ะ พลอยมากินกาแฟพลอยก็เลยซื้อเครื่องเลย เครื่องนี่ประมาณ 7เกือบ8,000นะจ๊ะเครื่องนี่ เครื่องน้อย พอนะมื้อนี้แฟนเพิ่นสิเป็นอันบาริสต้าเด้จ้ะ
อืม
บาริสต้าอยู่บ้าน
ผมบาริสต้า
<laughs> แดนบาริสต้า
private barista
อืม
แต่ว่า ครั้งนี้ ไม่ดีเท่าไหร่นะ
มันไม่แพงไง มันก็เลย มันไม่เหมือนที่ร้านไง
ถูก
ประมาณ7,000นะ 7,000 8,000ประมาณนี้ ซื้อยังแพงแท้ ไม่ต้องซื้อแพงหรอกเปลืองเงิน เอาเร็วๆ ไปเฮ็ดนม
ทำไม
เร็วๆ
Why?
<laughs> เอาอยากกินกาแฟเนาะเฮ็ดโดนมันนานได้กิน คนเมื่อยเฮ็ดโดนนานได้กินเด้อ
ที่ไม่เร็วนะ
<laughs> เร็วๆ
ไม่เคยเร็ว
ช้าๆ หิวกาแฟแล้วเนี่ย
ชอบช้าช้า
โอ้ย
ชอบทำ ถูกต้อง
ซาซาเด้จ้ะ คุณไส้ ซาซา กลัวจะได้กินกาแฟเยิ้มอยู่หั่นล่ะ มื้อนี้เพิ่นหยุดเด้อจ้ะมื้อนี้วันเสาร์แต่ว่าพ่อยเฮ็ดงานมื้อนี้ แฟนเพิ่นหยุดมื้อนี้ ห้องครัวก็สิรกแน่จ้ะพ่อยบ่ทันได้ทำความสะอาดอยู่ ปกติพ่อยสิทำความสะอาดวันจันทร์พ่อยหยุดอาทิตย์จันทร์ อ๋อทำก่อน coffee น่ะ
รอ yeah รอนม
ทำก่อนแล้วค่อยไปเอาอาหารให้หมา หมากินทีหลังก็ได้ ทำกาแฟก่อน เข้าใจไหม พอนะน้องหมาก็อยากกินเขาได้จ้ะ แม่ก็อยากกินกาแฟ
สั่งอะไรนะ สั่งสั่งสั่ง
<laughs> สั่งไม่ได้ป่ะ เอาคือถอนหายใจแท้ฟ้าวเฮ็ด บาริสต้าทำดีๆนะ ทำอะไร เขินเหรอ เร็วๆ ไหนพลอยเอาพลอยทำโชว์หน่อย ให้พลอยทำโชว์ heart เบิ่งแฟนเพิ่นสิเฮ็ดกับกาแฟ
อืม
ทำอะไรนะปวด
นี่ครับ
มันไม่มี heart หรอก
อืม
โอ้ยมันจะหกแล้วน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะจะกาแฟหยังเพิ่นได้จ้ะ
ใช่
เบิ่งแฟนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าหัวใจว่าซั่นมันคือหัวใจตรงใดจ้ะนี่บอกพลอยนะ ใส่ไม้จิ้มอ่ะ
ไม่ดีนะ
<laughs> ได้ละจ้าเบิ่งไล่ไหม
มันมา
เนี่ยจ้ากาแฟได้ละจ้าแฟนเพิ่นเฮ็ด เลิกงานมายามใดต้องกินกาแฟตลอดเลยจ้ะเพราะว่าอยู่หม้องเฮ็ดงานพลอยก็กินจ้ะแต่ว่ามันบ่ค่อยมีเวลาเนาะเวลาเฮ็ดไว้ เวลาอัน กินกาแฟอยู่หม้องเฮ็ดงานก็สิยากแหน่บ่ค่อยมีเวลาสิไปกินเนาะพลอยก็เลยกลับมาบ้านก็กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็สิไปหาเฮ็ดแนวกินเนาะจ้ะมื้อนี้พลอยก็สิมาคลิปสั้นๆเนาะจ้ะมา ทักทายเนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้ออกไปไสเพราะว่ามื้อนี้ไปเฮ็ดงานจ้ะวันเสาร์ไปเฮ็ดงาน พลอยก็สิขอตัวไปเฮ็ดแนวกินก่อนเนาะจ้ะเลิกงานมาก็หิวข้าวบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าไปละจ้า แฟนเพิ่นกำลังสิเฮ็ดกาแฟของเพิ่นไปแล้วแดนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย